สำหรับท่านที่เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบรถที่มันเป็น <coughs> แนว ออฟโรดนะ ออฟโรดนี่มันจะขับสี่หรือขับสองก็ได้นะครับในความหมายนี้นะเพราะบางทีรถ ขับสองก็อยากจะแต่งยกสูงแบบที่เขาเรียกว่ารูปทรงมันเหมือนออฟโรดนะครับถ้าเป็นพวกรถเก๋งเขาก็แต่งแบบ เจ ดี เอ็ม Street Weapon วี ไอ พี ใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเรามาอยู่ในโลกของรถกระบะเราก็สไตล์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวยกสูงออฟโรดซึ่งเขาก็ใช้รถ แนวนี้ได้ หลากหลายประเภทนะ ทั้งรถกระบะหัวเดี่ยวกระบะแคบนะกระบะสี่ประตูหรือจะเป็นกระบะแวนเจ็ดที่นั่ง ก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับรถหรูๆยังมีประเภท crossover เอ็ม พี วี เขาก็มาทำกันนะทีนี้ เขาเรียกว่าการตกแต่งรถแนวออฟโรดนี่มันก็ เท่าที่ผมรู้นะมันหลักๆมันก็มีอยู่สองแบบนะ แบบ ยกชุดยกใส่ชุดยกชุดสามนิ้วห้านิ้วก็ว่ากันไปพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกเสริมเติมจาก ที่มันมีเข้ามาใส่เข้ามาดัดแปลงจากรถเดิมให้มันมีความสามารถมากขึ้นนะครับกับอีกทีหนึ่งเลยพวกนี้ expert เลยนะเขาเรียกวางคานคือเปลี่ยนคานมันเลยเปลี่ยนคานเปลี่ยนเพลาขับมันเลยนะ ซึ่ง ที่เขานิยมกันแพร่หลายกันในเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะเล่นคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ หรือ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ได้ ไอ้คานตัวเนี้ยมันมีอยู่ในพวกรถ Toyota Land Cruiser นะฮะนะพวกนี้นี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นระดับตัวท็อปแล้วแล้วก็นิยมใช้กันเพราะว่า อืมเขาเรียกอะไรพอเราติดตั้งคานใช่ไหมมาเราเราก็ต้องดัดแปลงส่วนอื่นอีกเยอะแยะทั้งเฟืองท้ายหรืออุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ซึ่งไอ้คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยมันแพร่หลายเพราะว่า มันมีเขาเรียก ของเล่นอะไรแต่งอีกเยอะแยะมันเลยเป็นที่นิยมนะครับจริงๆคานตัวอื่นมันก็ ก็มีที่เขา เล่นๆกันอยู่แต่มันมาแพ้ทางเรื่อง การตลาด การดูแล เบื้องหลังนี่แหละเพราะว่าอุปกรณ์มันเสริมมันน้อยกว่าก็เรียกว่าตัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับการวางคานสำหรับรถกระบะแนวออฟโรดในเมืองไทยนะเรียกคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ คือคนจะเล่นรถพวกนี้นะครับจริงๆนะต้องใจรักอย่างเดียวนะคือถ้าจะเล่นระดับวางคานแล้ว อย่าแต่งเอาหล่อเลยเพราะคุณหมดไม่ต่ำกว่าสองแสน สองแสนสมัยนี้จริงๆแล้วยังจะหาได้ไหมก็พูดยากนะ ลำพังคานอย่างเดียวเนี่ยนะสมัยก่อนนะห้าหกปีที่แล้วก็ซื้อกันอยู่เกือบแสนตอนนี้มันทะลุแสนไปแล้วนะเฉพาะคานนะยังไม่รวมค่าวางค่าแปลงค่าอุปกรณ์อย่างอื่นล้อยางอีกไง ผมว่ายุคนี้ไม่มีทางต่ำกว่าสองแสนจะทะลุด้วยนะครับเพราะงั้น